ยังทำใจบ่ได้ดอก สิให้เดินถอยออกมา ตลอดเวลาที่ฮักกันก็มีแต่เจ้าผู้เดียว อย่าเอิ้นอ้ายว่าชู้ ย้อนอ้ายบ่ฮู้เลยมาข้องเกี่ยว ซื่อตรงจนหมดทางเลี้ยว หลุดโค้งหัวใจบ่ได้อีหลี อ้ายทำหน้าที่ของสามีเหมือนเขาทุกอย่าง ผิดแค่ว่าอ้ายมาหลังคนในทะเบียนสมรส เจ้าตัวว่าโสด แล้วทรยศคนนอนข้างกาย ลักลอบเข้ามานอกใจ จนไทบ้านเอิ้นบักสาดซั่ว ผัวนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขา แต่ทำหน้าที่ในการฮักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองไผ แต่ในวันนี้ได้ทำหน้าที่ฮ้องไห้ เมื่อผัวเจ้าฮู้ว่านอกใจ สิให้อ้ายอยู่จั่งใดน้อนาง อ้ายทำหน้าที่ของสามีเหมือนเขาทุกอย่าง ผิดแค่ว่าอ้ายมาหลังคนในทะเบียนสมรส เจ้าตัวว่าโสด แล้วทรยศคนนอนข้างกาย ลักลอบเข้ามานอกใจ จนไทบ้านเอิ้นบักสาดซั่ว ผัวนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขา แต่ทำหน้าที่ในการฮักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองไผ แต่ในวันนี้ได้ทำหน้าที่ฮ้องไห้ เมื่อผัวเจ้าฮู้ว่านอกใจ สิให้อ้ายอยู่จั่งใดน้อนาง ผัวนอกสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขา แต่ทำหน้าที่ในการฮักเจ้า บ่เคยเป็นสองรองไผ แต่ในวันนี้ได้ทำหน้าที่ฮ้องไห้ เมื่อผัวเจ้าฮู้ว่านอกใจ สิให้อ้ายอยู่จั่งใดน้อนาง